สวัสดีค่ะช่องฝันพารวยเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ FC ช่องฝันพารวยเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ฝันพารวยกับของปู่ดำเนาะค่ะเนาะซึ่งได้ยินข่าว FC ใจบุญเพิ่นกะโทรมาบอกข่าวเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นจะให้สองตัวมาก่อนเนาะค่ะ ซึ่งมื้อนี้ FC ผู้ใจบุญเพิ่นกะโทรมาบอกแอดแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่า อยู่เทิงผู้อาจสิบ่ทันได้ชัดเจนปานใด แอดก็เลยโทรกลับไปหา FC ผู้ใจบุญอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับ หวยปู่ดำเนาะค่ะเนาะสำนัก หวยปู่ดำค่ะ ช่องฝันพารวยกะจะติดตามมาให้ FC คือเก่าล่ะค่ะ ค่ะ FC ผู้ใดเข้ามาแล้วเด้อค่ะเด้อก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหลายๆเด้อค่ะเด้อค่ะสำหรับ FC ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้กับทางช่องฝันพารวยในเด้อค่ะเด้อเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะค่ะถ้า ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ขอให้ มี ใช้วิจารณญาณในการฟังเนาะค่ะในการฟังในการ ออกความคิดเห็น ทางช่องเนาะค่ะเนาะค่ะก็ให้ใส่วิจารณญาณหลายๆ เพราะว่าทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะบ่ได้ให้งมงายหรือว่าไปเล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะค่ะเนาะก็ให้ไปรุ่นโชครุ่นสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 16 พฤษภาคมนี้เนาะค่ะเนาะค่ะก็ไว้เป็นแนวทางไปนำกันเนาะค่ะ ค่ะสำหรับ FC ผู้ใจบุญเพิ่นสิว่าจังใดนั่นก็มาติดตามนำกันเลยค่ะ ว่าปู่ดำเพิ่นให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดอยู่วัดบ่
วันพระเฮ็ดอยู่บ้าน
อืมอยู่บ้านเนาะ
จ้ะวันพระทำอยู่บ้านแล้วก็มื้อได้ก็เฮ็ดมื้อยันมื้อสุดท้ายก็ เอาอยู่บ้านคือกัน
อืม
ตัดออกเซฟออกแต่ว่า
อืม
พอมึงคลิปเพิ่นก็เพิ่งปล่อยคลิปแรกเนาะหนูก็เลยมามึงเออโอ้เพิ่นเฮ็ดดีอยู่ก็เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ อืม
คล้ายๆเหมือนพี่ฝันอยู่จั่งซี้นะ
แม่น ให้ FC
อ๋อค่ะ
เลยบ่มีสัญญาณแล้วนี่เด้เออ ลงมาจากภูแล้วเลยโทรหา ตั้งค่านั่นพี่จะไปอยู่แต่ว่าพี่ ไปสัมภาษณ์อยู่บ้านได้บ่
ได้ค่ะ
เออพี่อยากไปบ้านจังซี้นะ
จ้ะ
เนาะ
มื้อ
ลางคราวไปบ่ทันเวลาตอนรถอยู่วัดน่ะนะเพราะว่าพี่อยู่ไกลพี่นะคะพี่ไปพี่ก็สิไปขอสัมภาษณ์เอาอยู่บ้านจังซี้ก็ได้เด้อ
อัน มื้ออื่นพี่ว่างบ่
เออได้มื้ออื่นว่างว่างอยู่มื้ออื่น
ค่ะ
อ๋อได้ได้
สามนำเนี่ยสามนำเนี่ย
<laughs>
ค่ะ ได้จ้า
มื้ออื่นเนาะ
พอดีอัน นุชได้ไปจากไอ้วัดอันนั้นมาแล้วนุชสิไปแวะ
แต่ว่ามื้อนี้นั่นเอาสองตัวคือจังพี่นัด FC ไว้ว่าสิปล่อยมื้ออื่นสิ
อ๋อ
จ้า
หนูส่งอันทางอันไลน์ให้พี่ละเด้
บอกไลน์พร้อมเว้าพร้อมพี่จะไปกำกับตัวนั้นให้
จ้า เออ
ค่ะ
สองตัวของปู่ดำก็ได้
ค่ะจ้า
51กับ02แต่02นี่ ปู่บอกว่า
อ๋อ จ้า
ยังไม่ได้ให้เอาเพราะว่าสองน่ะมันนอนมาแล้วแต่ว่าขอก่อนขอเวลาก่อน
จ้า
วันพระ
ค่ะ
จะมาย้ำให้อีกว่าสอง
ค่ะ
ติดกับโตหยัง
ค่ะ
เพิ่นบ่แน่ใจเลขศูนย์
ค่ะ
เพิ่นมองว่าท่านเห็นชัดจ้า
แต่ว่าอั่นให้เราจัดลอตเตอรี่ไว้ก่อนจั่งใดตัวใดก่อนได้บ่
จ้า เลขที่เพิ่นบอกว่าสวย ก็จะมี393
จ้า
63
ค่ะ
5จ้าคือจัดได้
อ๋อค่ะ
จ้าสามคู่นี้จัดเลยจ้า
15แม่นบ่ค่ะ
51
โอ้51เนาะ
จ้า51
ค่ะ
จ้าแล้วก็พี่ฝันก็เอาอันในตัวนั่นน่ะ
ค่ะ
ส่งให้ FC ของพี่ฝันได้เลยจ้า
จ้า
ที่นุชส่งไปให้
ค่ะ
แล้วมันจะมี หมายเลขบัญชีของวัดคำชน
ค่ะ
เป็นของวัดเลยบ่แม่
ค่ะ
นของไอ้อันส่วนตัวของนุชจังซี่
จ้าค่ะ
เพราะว่าที่นุชบอกแนวทางไปนุชอยากไป บูรณะ
ค่ะ
ปกแม่ย่าศรีปทุมมาให้เสร็จเพราะว่าตรงข้อเพิ่นหัก
ค่ะ
เพราะว่าโดนพายุต้นไม้ง่าไม้มันหักเลยมาทับเพิ่นน่ะนะ
ค่ะ
จ้า ไปหาพระอาจารย์ล่ะไปเมือง
ค่ะ
ก็เลยไปขอเปิดทางให้เพิ่น
อ๋อ
อนุญาต จะปล่อยตัวเลขจังซี่นะ
ค่ะ จ้าจ้า
มื้ออื่นนี่ประมาณ10 โมงอ่ะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวว่ากันคุณก็ได้
เดี๋ยว จ้าเอาเดี๋ยวพี่จะไปอยู่
จ้าจ้า
เอากะซั้นพี่รบกวนส่ำนี้ล่ะเด้อย้าน ยังงานคันเฮ็ดงานอยู่จ้า
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ จ้าสำหรับ FC ผู้ใจบุญเพิ่นก็ส่งข่าวมาทางช่องฝันพารวยแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะกะ เป็นไปตามที่ FC ขอเนาะค่ะเนาะเพราะว่า FC ผู้ใจบุญเพิ่นก็ส่งข่าวมาว่าเพิ่นจะให้ เลขสองตัวมาก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะเพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะค่ะก็ตามที่ FC ผู้ใจบุญเพิ่นโทรมาบอกนั่นแหละค่ะเพิ่นก็ บอกให้ไว้ว่าเป็นแนวทาง ปู่บ่ได้ตัดถิ่มแต่อย่างใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็ให้จัดไว้ได้ก่อนเลยเนาะค่ะ ปู่เพิ่นก็ย้ำมาแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับ FC ผู้ใจบุญค่ะ แต่ว่างวดที่แล้ว ช่องฝันพารวยก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อเพราะว่าตาม FC ผู้ใจบุญมือออก เพิ่นบ่ได้เนาะค่ะเนาะค่ะ โทรตั้งแต่เช้าจนสิฮอดแปดเที่ยงพู้นล่ะค่ะ โทรบ่เพิ่นบ่ว่าง เพิ่นเลยบ่ได้รับสายแอดเนาะค่ะก็โทรให้ FC ซุผู้ซุคนคือกันนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าติดต่อเพิ่นบ่ได้ก็เลยบ่ได้คำย้ำยืนยันจากเพิ่นเนาะค่ะ ก็เลยเอาตามคลิปที่เพิ่นให้มาก่อนๆนั่นเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับงวดนี้ช่องฝันพารวยก็สิบ่พลาดเนาะค่ะก็สิตามทุกช็อต ทุกช็อต ทุกมื้อที่ FC ผู้ใจบุญเพิ่นว่าจะให้เนาะค่ะก็สิตามมาให้ FC ได้รับชมนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับสองตัวที่ FC เพิ่นย้ำให้นั่นก็มาเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะว่าเพิ่นย้ำให้ตัวใดแหน่เนาะค่ะค่ะ ตอนแรก FC ผู้ใจบุญเพิ่นก็ส่งมาให้แอดนี่ล่ะค่ะ ก็เป็นเพิ่นเขียนน่ะ เป็น3เป็น9เนาะค่ะ เป็น93 963ค่ะ 963แล้วก็มี7อยู่ข้างบนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพิ่นส่งมาให้แอดตอนแรกเพิ่นส่งมาแบบนี้ล่ะค่ะ963แล้วก็มี7อยู่ข้างบนเนาะค่ะ แล้วปู่ก็วงไว้6กับ3เนาะค่ะ วงใส่กันไว้ แล้วเพิ่นก็เลยบอกว่าเดี๋ยวสิมาย้ำอีกทีหนึ่งก็มื้อนี้เพิ่นก็มาย้ำแล้วเนาะค่ะเนาะว่าย้ำให้สองตัวไปซื้อก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะ ปู่ดำเพิ่นก็มาย้ำแล้ว FC ผู้ใจบุญเพิ่นก็เลยมาส่งข่าวเนาะค่ะสำหรับ FC ผู้ใจบุญเพิ่นก็ส่งว่าย้ำมาแล้วเด้อพี่ฝันเพิ่นบอกเนาะค่ะ ค่ะย้ำมาสองตัวเพิ่นก็คือว่าให้51 51แล้วก็02เนาะค่ะ แต่ว่าเลขสามตัว963เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ตัดถิ่มเนาะค่ะ7อยู่ข้างบน6เด้อค่ะเด้อก็มันคล้ายๆกันกับงวดที่ออกอีหยังล่ะออก369ตอนนั้นเนาะค่ะ แล้วเพิ่นเอาหาไว้ข้างบน ข้างบนแบบนี้แหละค่ะ แบบ7อยู่ข้างบนหานี่ล่ะเนาะค่ะเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นก็เอา963แล้วเพิ่นก็เอา7ไว้ข้างบน6เนาะค่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นก็มาย้ำสองตัวให้คือ51กับ02เนาะค่ะก็ให้ใช้วิจารณญาณเบิ่งเด้อค่ะ FC เด้อผู้ใดเข้ามาแล้วเนาะค่ะเนาะก็ให้ใช้วิจารณญาณหลายๆเด้อค่ะ FC ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก FC สุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ให้มีโชคมีลาภไปกับช่องฝันพารวยเนาะค่ะเนาะก็ขอให้ FC สุผู้สุคนหมานๆโชคๆปังๆเด้อค่ะเด้อ ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝันพารวยก็ขอจบไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ